ทุกคน ทำยังไงดีอ่ะ คือเราอยากส่งจดหมาย แต่จดหมายที่เราจะส่งอ่ะ มันเป็นจดหมาย มันเป็นจดหมายลับ โอ้ยทำยังไงดี ทำยังไงให้มันลับอ่ะ อ๋อทำจดหมายล่องหนกันไหม ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า ไปเลย ถ้าทุกคนมีอุปกรณ์ตามนี้ก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 อันนี้นะคะ ให้เอาพู่กันไปจุ่มลงในน้ำมะนาวแล้วเสร็จแล้วเราก็เขียนอะไรก็ได้ค่ะ ลงไปในกระดาษเลย เขียนเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปสุดระทึกแล้ว ให้เรานำกระดาษที่เราเขียนมาลนไฟ มาเห็นหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว้าวว้าวว้าวโห นี่ โอ้ยโอ้ยกำลังแล้วกำลังจะมาแล้วทาดา ยัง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 ไม่เซอร์ไพรส์พอ นั่นไง นั่นไง มาแล้ว ว้าว อะไรอะไร นั่นมันรูปอะไรกัน โอ้ มันคือรูปหัวใจนั่นเอง ว้าวว้าว ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชนะ เสร็จแล้วจดหมายล่องหนของเรา พอมันลนไฟเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ก็อย่าลืมลองไปทำกันล่ะ ส่วนเราไปส่งจดหมายกันนะ บ๊ายบาย เกิดจากปฏิกิริยาที่กรดซีตริกในน้ำมะนาวโดนความร้อนเมื่อน้ำมะนาวระเหยไปเหลือแต่กรดซีตริก จึงทำให้บริเวณนั้นไหม้เกรียมเร็วกว่าบริเวณอื่นนั่นเองค่ะ